ครับพี่ส้มคนสว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ย
วันนี้นะคะ วันนี้เรามาเปิด center ที่นครปฐมนะคะที่ไหนนะ
ครับ
กำแพงแสน
กำแพงแสนนะคะนี่ค่ะเจ้าของ
กำแพงแสน
center ค่ะชื่ออะไรคะ
ฐานิตาสารา
อ่าคุณ
ครับ
สิน
ค่ะ คุณสานิตานะคะ ผู้แนะนำก็คือนี่คุณโชติรสนะคะ
ครับผม
ค่ะคือไปเปิดอ่ากาแฟของเรามา สอง ปีแล้วนะคะไปทำพื้นฐานงานพื้นฐานตามที่เราเราเรียนมาว่าต้องมีงานพื้นฐานนะคะ
ครับ
ต้องมีเครือข่ายต้องมีผู้บริโภคนะคะ วันนี้ตอบโจทย์แล้วคือผู้บริโภคที่กำแพงแสนนะคะ ประทับใจซี่เลยค่ะ ใช่ไหมคะเบลโซของเราวันนี้เลยเลยไม่ยากกับการตัดสินใจเปิด
เบลโซคอฟฟี่นะครับ
center นะคะเพราะเรามีฐานผู้บริโภคแล้วนะคะที่มีสินค้าดีๆทำให้เราตอบโจทย์แล้วก็สามารถนี่ทำธุรกิจสร้างเงินจากหลักร้อยเป็นหลักล้านได้เลยใช่ไหมคะคุณฐานิตา อันนี้เกิดเปิดร้านข้าวแกงนะคะ อยู่ที่อ่าที่ไหนนะคะ
กำแพงแสน
แกต้องให้เขาพูดมั่งกำแพงแสนค่ะพูดน้อยนะคะ
บ้านพระพัฒนา
ครับผม
ค่ะ ความยินดีกับ center ด้วยนะคะ เย้